จำจำกันเดียวกัน
อีซี่เหรอ
สวัสดีครับมื้อนี้มาจุภาคเขาเพิ่นพอดี ได้กินหลายหลายมื้อนี้
เออกินเขา
เออบ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้วแม่นหยังอันแม่นสมผักแป้นนี่แม่นอิหยัง
มื้อนี้น่ากินมาปานใดอันนั้น
โอ้ผัดผักบุ้งไฟแดง
ผัดผักบุ้งลอยฟ้า
<laughs> ผักบุ้งลอยฟ้าติ เออพี่น้องมันตาแซ่บตาแซ่บเพิ่นกินหลายคน
อีที่สวยไป
เส้นละสองคนหนึงไปเส้นละกายครับไอ้ เปา
อยู่ภัตตาคารจานละร้อยเลย
แม่นเด้อ ไปบ้านแล้วติ
ผักบุ้งไฟแดงอีกแล้ว
เออ
เอาพ่อกูซื้อไว้กำนึงอยู่ไสหนอมาบ่
โอ้มันตาแซ่บพี่น้องมึงดู
เขามาหยังบ่ได้ลวก
อยู่ไสบ่
หายากเด้อพูดเป็นวงใหญ่ๆจังซี่
เก็บเอาตอนนี้กันเนี่ย
แล้วก็เขาเจ้าหมอเขามึงว่าหมอเขาไปยังมุ
หุงบ่เทียบ่เทียงกันบ่เบิ่งกัน
อีทิพย์ได้หมูหมดเนี่ยเที่ยง
เอาแล้วเดี๋ยวไม่
บ่สายไฟ
บ่เบิ่งว่าอีหยังมันของอีหยังเสีย
อย่าบอกแห้งว่าหมู่พี่น้องยุ่งเก็บช่วง
<laughs>
อย่าบอกแห้งเลยพี่น้องอยู่ทางไกลช่วงมาเด้
มันสิส่งมาได้ว่าติ
น่ะโทษน่ะ ฮ้อนวืดๆไหม
มันหมอเออย่าเอาเด้อบัดได้เห็น
สายแม่ป้อน
นั่นแหละมันใหม่
เอาพี่น้อง
เอาบ่
ทำนี่ล่ะ
เต็มหมออยู่เด้
ปลาทูเค็ม
กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย
เออเพิ่นสิว่าปลาทูเข้มเด้อเนาะ
เออกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่โดยเฉพาะกดติดตาม
ยกเรียกแล้วท้องอีกแล้ว
เดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวนี้มาให้
อ่ะ
แล้วสิให้เด้อต้องกินนี่เดี๋ยว
ก่อนอยู่ไส
ได้กินกันหลายหลายกล้วยใหญ่เนาะ
มัดไปหาตางไง
ว่า
บ่เขาเจ้านั่น
เอาตอนนั้นเด้อ
มานั่ง
เอิ้นแล้ว
เอาตอนนั้นเราเรากินผู้เดียวที่อยู่บ้าน
อยู่ผู้เดียว
ตาล่ำบ่สองผู้เดียวสองหลังของท่าน
เพิ่นแล้ว
เตี้ย
มื้อนี้ไปเบิ่ง
เอาเท่านี้ล่ะพี่น้อง
ไปไง